สวัสดีครับ aconztv มาพบกับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับของตัวงานซ่อมนะครับของเครื่อง Nintendo Switch นะครับมาให้เพื่อนๆรับทราบกันนะครับ เป็นการอัปเดตข้อมูลแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางครั้งเพื่อนๆก็อาจจะมีเคสนะครับที่มีอาการเสียนะครับคล้ายๆกันแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะซ่อมเองได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องส่งเครื่องมาถึงมือช่างนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือสามารถประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้แน่นอนนะครับซึ่งอาการเสียของตัวยอดนิยมของตัวเครื่อง Nintendo Switch เลยนะครับ นั่นก็คือตัว Joycon นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานะครับ ผมก็ทำตัวคลิปวิดีโอการซ่อมนะครับ การเปลี่ยนนะครับ การหารายได้นะครับ ในเรื่องของงานซ่อมของตัว Joycon แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวก้านอนาล็อกนะครับ หรือว่าตัวแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าแบตเตอรี่ของตัว body นะครับ ของตัว body Nintendo Switch นะครับ ก็ทำไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับโอเคครับ เรามาดูเคสเคสนี้นะครับ อาการเสียก็คือว่าเพื่อนๆเขาสอบถามมาทาง line id นะครับ ว่าตัว Joycon ของเขานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ฝั่งขวา นะครับ เขา เสียนะครับ เขาเสียก็คือว่าเขาไม่สามารถที่จะทำการ connect เข้ากับตัว body เครื่องได้นะครับ อันนี้ผมเล่าเท้าความไปนิดนึงครับ ย้อนเหตุการณ์ไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมทำการซ่อมให้เขาได้กลับมาใช้งานปกติแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับก็สอบถามนะครับทำการแก้ไขปัญหากันผ่านทาง ไลน์ นะครับ ผ่านทาง ไลน์ นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ บอกช่องทางนิดนึงนะครับว่าถ้าอยากจะสอบถามข้อมูลนะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง เล่นเกมอะไรก็ตามนะครับ ก็สอบถามได้ทาง line id นะครับ aconz นะครับ หรือว่าทางแฟนเพจนะครับของ aconztv ก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็ทำการอสอบถามข้อมูลนะครับ แก้ไขกันผ่านทาง ไลน์ กันดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแก้ไขได้เนี่ย เราก็จะได้ไม่ต้องอส่ง ตัว Joycon เนี่ยไปไปมาๆนะครับ ก็สอบถามนะครับว่าอาการเสียเป็นยังไงนะครับ เขาก็บอกนะครับว่ามันไม่สามารถที่จะ connect บังคับนะครับ บังคับเข้ากับตัว body ของเครื่องของเขาได้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่ามันหาไม่เจอนะครับ มันหา Joycon ตัวฝั่งขวาตัวเนี้ยไม่เจอนะครับ แล้วมีอาการอะไรอีกไหมนะครับ เขาก็บอกว่า เอ่อมันเหมือนกับว่าชาร์จไม่เข้านะครับ เหมือนกับว่าสถานะของตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ขึ้นเป็นสายฟ้านะครับ นะนะครับ แต่ว่านะครับ แต่ว่า แต่ว่า ตอนที่เสียบนะครับ ตอนที่เสียบ Joycon เนี่ยผมสอบถามเข้าไปนะครับว่ามันมีการตอบสนองอะไรไหมนะครับ ไอ้แถบเนี่ยเขาบอกว่าตอนเสียบเนี่ย มันขึ้นนะครับ แถบเนี่ย ถ้าเพื่อนเพื่อนๆลองสังเกตไม่ว่าจะเสียบ Joycon เข้ากับ body ฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาเนี่ยเมื่อเราทำการเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะมีแถบบอกว่ามันมีการ connect แล้วนะครับมันขึ้นนะครับมันขึ้นแต่ว่ามันไม่มีการตอบสนองไฟไม่ชาร์จไฟไม่เข้านะครับอืมมันก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ blank แบบนี้อืมผมก็ว่าถ้าแบบนั้นน่าจะเป็นที่ขั้วหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นที่ขั้วของตัวแบตเตอรี่หรือเปล่าขั้วของตัวเนี่ยตัวชาร์จนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็เลยว่าอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองใช้ตัวแท่นชาร์จของผมก่อนเดี๋ยวผมส่งตัวนี้ไปให้ดูทำยังไงก็ได้ให้เจ้าตัว Joycon ตัวนี้มีไฟที่มากพอนะครับผมผมคิดว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยไฟอาจจะหมดนะครับมันก็เลยไปกระตุ้นไม่ได้ก็เลยส่งไอตัวแท่นชาร์จตัวนี้ไปนะครับเป็นแท่นชาร์จแบบภายนอกนะครับก็ส่งไปนะครับแล้วก็ให้เขาทำการลองใช้งานดูนะครับเขาก็ลองเสียบนะครับอันนี้สมมุตินะครับว่าเป็นตัว Joycon ที่เขามีปัญหานะครับเขาก็เสียบเข้าไปที่แท่นปุ๊บอ่าไฟติดเป็นสีแดงนะครับก็แสดงว่ามันชาร์จไฟเข้าผมว่าอ่าโอเคงั้นก็คอยจนไฟเต็มนะครับว่าอ่ามีประจุพอนะครับเดี๋ยวก็ลองเสียบดูถ้า connect ได้ผ่านก็โอเคนะครับก็ใช้งานได้แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับก็ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าพอชาร์จไปได้สักระยะหนึ่งก็ลองไปใช้ connect ดูเขาก็บอกว่า connect ไม่เจอเหมือนเกิเหมือนเดิมนะครับ connect เข้ากับตัว body ของตัว Nintendo Switch เนี่ยไม่ได้นะครับก็ยังหาไม่เจอผลสุดท้ายผมก็เลยก็ต้องบอกว่างั้นก็ต้องส่งนะครับส่งตัว Joycon เนี่ยมาให้ผมนะครับมาให้ผมทำการตรวจสอบดูนะครับก็พอผมได้นะครับตัว Joycon ตัวนี้มาผมก็ลองใช้งานใช้งานดูเลยนะครับลองเสียบดูลอง connect ดูลอง reset ดูนะครับผลก็ปรากฏเหมือนตามที่เขาบอกนะครับว่ามันหาไม่เจอมันหาไม่เจอนะครับมันหาไม่เจอก็อ่าโอเคถ้าหาไม่เจอถ้างั้นก็เดี๋ยวจะทำการลองเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับนี่นี่เพราะผมมีอะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ลองจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูก่อนแต่ช่วงที่ผมทำการ pair พวก Joycon ต่างๆเนี่ยมันมีข้อความนะครับมันมีข้อความโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับตรงมุมนะครับว่า battery depleted นะครับแสดงว่าอาการเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของตัวแบตเตอรี่พอที่จะผมพอที่จะทำให้ผมเนี่ยเอียงนะครับไปทางที่อาการเสียเกี่ยวกับเรื่องของตัวแบตเตอรี่ได้นะครับพอมันมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับแล้วก็หายไปนะครับแล้วก็ผมก็ทำการแกะนะครับแกะเจ้าตัว Joycon ตัวนี้ออก แต่พอผมแกะตัว Joycon ตัวนี้ออกระหว่างที่ผมกำลังจะเปลี่ยนนะครับกำลังที่จะเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่นะครับผมก็มาคิดนะครับว่าเอ๊ะจะลองเปลี่ยนดูก่อนเลยไหมหรือว่า จะลองเอาขั้วนะครับขั้วแบตเตอรี่เนี่ยที่ผมถอดออกเนี่ย ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วลองดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมก็โอเคพอถอดขั้วแบตเตอรี่เสร็จกำลังจะเซาะตัวแบตเตอรี่เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวใหม่ใช่ไหมครับเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวใหม่ผมก็โอเค ลองกดกลับเข้าไปเหมือนเดิมดูก่อนพอกดกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ลอง test ดูว่ามันเจอไหมผลปรากฏว่า มันเจอนะครับ ตัว Joycon ตัว Joycon มันเจอเลย ผมก็อ้าวเฮ้ย เมื่อกี้มันไม่เจอ นะครับก็พอที่จะสรุปได้นะครับว่า อาจจะเป็นสัญญาณนะครับสัญญาณบอกแล้วนะครับอันนี้ผมคิดได้สอง สองกรณีนะครับว่าเป็นทรายที่มันบอกว่าตัวแบตเตอรี่ของคุณเนี่ย เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับตัว Joycon ตัวนี้เริ่มมีปัญหาแล้วให้เตรียมหยอดกระปุกเก็บเงินเอาไว้เลยนะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยน ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ใหม่ หรือนะครับหรือ ตัว Joycon ตัวนี้ อาจจะเอ๋อนะครับอยู่ๆอาจจะรวนนะครับเครื่องอาจจะเริ่มรวนนะครับตัวแผงวงจรอะไรเนี่ยอาจจะรวนนะครับแล้วเราก็ต้องทำการรีเซ็ต ด้วยวิธีการปลดขั้วแบตเตอรี่เพราะเรารีเซ็ตด้วยการกดปุ่มเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับมันมันมันไม่มีการตอบสนองอะไรอาการมันก็จะเป็นเหมือนเดิมแต่เมื่อเราทำการรีเซ็ตด้วยการปลดขั้วแบตเตอรี่ออกและทำการเสียบกลับเข้าเข้าไปใหม่ มันก็กลับมาใช้งานได้ปกติดังเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับบอกเพื่อนๆไว้เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดเจอเคสแบบเนี้ยบางทีไป ใช้วิธีการเปลี่ยนอย่างเดียวเลยนะครับใช้วิธีการเปลี่ยนของตัวแบตเตอรี่เนี่ยอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นเคสเคสแบบนี้ลองใช้วิธีแบบนี้ดูก่อนก็คือปลดขั้วนะครับปลดขั้วของตัว แบตเตอรี่ออกก่อนแล้วก็ทำการใส่เข้าไปใหม่นะครับถ้ามันหาเจอใช้งานได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก่อนก็ได้นะครับก็คอยจนกว่ามันจะแบบใช้งานไม่ได้จริงๆนะครับก็ค่อยเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับสำหรับเคสนี้ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับในการซ่อมนะครับแค่ค่าส่งกลับแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับในเรื่องของตัวงานซ่อม Nintendo Switch และในครั้งนี้เองนะครับผมเองนะครับก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับส่วนถ้าใครมี ข้อสงสัยนะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับในท้ายคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ